見せてやるよ。これが最後の月牙天衝だ。
คุณณัฐวุฒิใช่ป่ะ เดี๋ยวคุณณัฐวุฒิแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเปิดกาชาแบบเสียเพชร เราขอดูดเพชรก่อน เราขอดูดเพชรก่อนแป๊บหนึ่ง661มาสักตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวเปิดกาชาเนาะเปิดกาชาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปนอนเลย ไปนอนเลย เอาโนเอลไปขิงครับ ไม่เอา คุณบิ๊กทีบอกอยู่นี่ว่ารอโนเอล rerun ไม่คุณบิ๊กทีเดี๋ยวจบตานี้ก่อนเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวเปิดห้ามหลับนะ ห้ามหลับนะคุณบิ๊กทีสัญญาก่อน ห้ามหลับนะ คุณบิ๊กทีต้องอยู่ดูผมเปิดอีก จนถึง step 10ผมเชื่อว่าการที่คุณบิ๊กทีอยู่มันจะเป็น buff ใช่สาธุด้วยอำนาจพลังบารมีของท่านเทพ จงดลบันดาลให้ลูกช้างได้ โยรุอิกิ 2/5 หรือไม่ก็ถ้าอย่างแย่ก็คือ ซุยฟงก็ได้อะซุยฟงออกมา1ตัวแค่ขอแค่นั้นแหละสาธุ <laughs> ได้โปรด ชี้นำทางให้กับเราลูกแกะ ใช่ไหมได้พบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยเถิดสาธุ ยังไงนับถือพระแม่สุดหัวใจ ได้โปรดเถอะทุกคนคนที่กำลังดูอยู่จงเข้าร่วมพิธีกรรมฮะ แล้วคือจะเข้าแบบเข้าธรรมดาไม่ได้นะพวกนายต้องเข้าแบบบริสุทธิ์ใจไม่อคติแล้วก็ยังไงดีอะ พูดแล้วจะอ้วกคือแบบมันคือเรื่องจริงอะทุกคนเราบอกไม่ถูกมันคือเรื่องจริง
これで終わりにしよ
ได้กลิ่นซาเอล
う。受け取れ。
ถ้าปิดเสียงเกมยานอนหลับชั้นดีเลยเฮ้ยจริงเหรอ
つまらぬわ。
แย่มาก
叩き者が終わりとしよう。
อย่าพึ่งนะคุณบิ๊กทีคุยจิ
つまらぬわ。
อยู่ด้วยฮะช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์กำลังจะมาแล้ว เราจะเหมาหน้าตู้ภายใน4 step ที่เหลือได้หรือไม่ มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ช่วยทำให้เหล่าลูกแกะที่ดูอยู่ ได้ตาสว่างด้วยฮะสาธุ ขอให้พระเจ้าลงโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก ขอให้พระเจ้าลงโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างนะ เดี๋ยวเราจะเปิดกาชาก่อนไปนอนนะทุกคน ให้ทุกคนแบบ <laughs> อีก4 step ที่เหลือนะจ๊ะ ใช่ พี่น็อตเปิดถึง10 step ของหาดูยากใช่ ปกติเปิดแค่5 step แล้วพอนะ อันนี้คิดว่า ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วอะ ตีหนึ่งอะ ตีหนึ่งสองนาทีอะ ใช่ไหม ตอนนี้ก็ตีหนึ่งสองนาทีแล้วอะ คือแบบ ใช่ปะ ตีหนึ่งสองนาทีแล้วอะ คือตีหนึ่งสองนาทีแล้วอะ มันเป็นอะไรที่นานมากเลยนะเว้ย เราเห็นใจคนที่แบบมานั่งดูไง นั่งดูเราลงหอคอยทั้งหอคอยธรรมดาหอคอยยากใช่ป่ะ 2หอเนี่ย ไหนๆได้เพชรมาแล้วอ่ะ ก็อ่ะเปิดให้ดูก็แล้ว ตอนแรกกะว่าจะดองนะ จะดองรอเดือนหน้า เผื่อมีโทชิโร่ไง อยากได้โทชิโร่ร่างหัวหน้าหน่วยอ่ะ แต่แบบช่างมัน เดือนหน้าก็คือเรื่องของเดือนหน้า มา เราจะเปิดแล้วนะ ไป
今度は私が
ไม่ออกอ่ะ
あなたを守っ。
ไม่ออก แย่มาก ซุยฟง โยรุอิจิ ใช่ไหม ซุยฟง โยรุอิจิ มา ออกเถอะ ออกเถอะ สเต็ป8ไม่จริง ไม่
参りましょう。
พระเจ้า เป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย ถ้าสเต็ป9ไม่ออกเนี่ย ถ้าสเต็ปเนี้ยไม่ออกอ่ะ คือแย่แล้วนะ คือแห้งมาก มี เฮ้ย ไม่ออก
分しか持たねえんだよ。
ไม่จริงเฮ้ย เงียบมากเลยอ่ะ
ヒーローだからな。
<laughs> ไม่จริงอะไรวะเนี่ย ความศรัทธาเหนือสิ่งอื่นใด สเต็ปนี้แหละมาแน่นอน สเต็ปเนี้ย สเต็ปการันตีเนี่ยมาแน่นอน
焦がれるものを追うための力。求めたのはそれだけだ。
เมา เมา เมาฉัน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 เมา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  ได้ทั้งโยรุอิจิทั้งซุยฟงเลยอ่ะ กิ้ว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  เป็นไง เป็นไง บอกแล้วจงศรัทธาท่านเทพด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง แล้วพวกนายจะได้ตามคำขอของท่านเทพประทานมาให้บอกเลย บอกแล้วอ้าววันนี้เปิดกาชาได้ท่านเทพเลยใช่ปะเมื่อกี้เราพูดว่าอะไรลองย้อนไปฟังใน stream ดู ใช่สาธุ ด้วยอำนาจพลังบารมีของท่านเทพ จงดลบันดาลให้ลูกช้างได้ โยรุอิจิ2/5หรือไม่ก็ถ้าอย่างแย่ก็คือซุยฟงก็ได้อะซุยฟงออกมาหนึ่งตัวแค่ขอแค่นั้นแหละสาธุ คิดดูเราพูดไว้อย่างนั้นอ่ะแล้วคืออะไร ไม่ได้โยรุอิจิแต่ได้ซุยฟงอ่ะคืออะไรก่อน คือ10 step ได้ทั้งซุยฟงโยรุอิจิ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะ เออ ทำไมคนกดโกรธเยอะจังอ่ะ <laughs> โคตรแย่จะอ้วกเลยพี่ ต้องรีวิวนะ ทำไมคนกดโกรธเยอะจังอ่ะ ทำไมคนกดโกรธเยอะจังอ่ะไม่เอา คือพูดปุ๊บ คือไม่รู้เราจะพูดยังไงดีคือของอย่างนี้มันไม่ต้องพูดเยอะเห็นไหมเราบอกว่าเราขอแค่2อย่างเองนะเว้ย2ข้อไม่โยรุอิจิ2/5ก็คือออกอีกตัวหนึ่งก็คือซุยฟงอีกตัวหนึ่งแล้วคืออะไร7 8 9ไม่ออกใช่ไหมตอนแรกก็คิดว่าโดนล่อซื้อแล้วแต่แบบด้วยใจศรัทธาจริงไงเราบอกว่าถ้าเรายังไม่สิ้นหวังอ่ะยังไม่หมดศรัทธาในตัวพระแม่ พระแม่ก็จะประทานพรให้เราด้วยความรักแล้วนี่คืออะไร ประทานมาเลยงามๆหน้าตู้โห น้ำตาจะไหล ไปไปไปค่อยๆเปิดโอ้ย
貴様では私に
ใจชื้นนะ2
形がす。
3 4 5 หุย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  อะไรกันอะไรกันเนี่ย นี่คืออะไร What the อะไรเนี่ยครับ เฮ้ย อวยพรนี่เท่ากับพระแม่อวยพรแบบ double เลยนะ
กูมีสองหี double หี
นี่คือ <laughs> พระแม่อวยพรแบบ double เลยนะเนี่ย พวกนายดูดิ พระแม่อวยพรแบบ double ออก5ดาว2ตัว โอ้โห โคตรมหัศจรรย์ <laughs> และเป็นตัวใหม่ และเป็นตัวใหม่2ตัวเลยนะ ดูดิ คือ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เอาจริงๆ เอาจริงๆ อ่ะ อันนี้คุยจิไม่ได้จ่ายตังค์มานะ คุยจิไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ เรื่องพระแม่ หรือท่านเทพแต่อย่างใดเลย อันนี้สาบานด้วยใจใส่ใจสัตย์จริงเลย คือแบบนับถือจากใจจริงฮะ บอกเลย ไปแล้ว เดี๋ยว เสริมดวงหน่อยดิ ท่านเทพ ใช่ไหม ท่านเทพจะประทานพรให้กับเหล่าลูกแมวผู้หลงทาง ใช่ปะ พวกนายต้องหันมาศรัทธาในตัวพระแม่ เอ้ย ท่านเทพ ใช่ไหม นายต้องมาศรัทธาในตัวท่านเทพ และท่านเทพจะประทานพรให้แบบนี้ เห็นเปล่า บอกอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหม สาธุไปอ่ะ กด 999 ด้วยก็ได้อ่ะ มันก็จะออกมาให้เลยอ่ะ คือแบบ อย่างที่คุณอิจิบอกอ่ะ คือแบบ ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ ของอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดเยอะ ตราบใดที่เรายังศรัทธา แล้วคือโยรุอิจิก็ยังไม่ได้นะ แต่คือได้แล้วอ่ะ นี่นะ